เดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับว่าเคาน์ดาวน์ปีนี้เขามีมาตรการอะไรอย่างไร อย่างน้อยๆครับ พื้นที่ควบคุมเฝ้าระวังสูง เฝ้าระวังแล้วก็นำร่องด้านการท่องเที่ยวเนี่ย ร้านอาหารเนี่ยเปิดให้บริการแล้วก็ขายเหล้าได้นี่ แต่มีเงื่อนไขว่าเนี่ยครับ 31 ธันวาถึง 1 มกราเท่านั้น และต้องไม่เกินตี1พอ 31 ธันวาส่งท้ายปีเก่าแล้วก็รอเคาน์ดาวน์นั่งกงกลึมอะไรกันไปเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ พอถึงช่วงเคาน์ดาวน์5 4 3 2 1 แป้งเที่ยงคืน เข้าสู่วันใหม่ ขอให้รู้ว่ามีเวลาอีก1ชั่วโมงนะครับ ต้องกระดกให้หมดนี่ถึงตี1และที่สำคัญร้านค้าที่จะเปิดเนี่ยต้องเป็นร้านที่เปิดโล่ง อากาศถ่ายเท พื้นที่ไม่แออัด แต่กิจกรรมแบบทางพระพุทธศาสนาของเราคือสวดมนต์ข้ามปี จะได้รับพรดีๆ เริ่มต้นปีใหม่จะได้เจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งร้ายๆก็ทิ้งไว้กับปีเก่า ส่วนกลางครับก็จัด 2 จุดใหญ่ในวัดพระเชตุพนนะ 31 ธันวาคมตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่ง และวัดอรุณราชวรารามครับ ก็ตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่ง ก็จะมีพิธีเจริญจิตภาวนาแล้วก็สวดมนต์กัน ส่วนภูมิภาคครับเขาก็บอกว่าทั้ง 76 จังหวัดเนี่ยก็อย่างน้อยๆ จังหวัดละ 1 แห่ง นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมพิเศษอีก 3 จุดใหญ่ คือที่เชียงราย อุดรธานี และสุราษฎร์ธานี เหนืออีสานแล้วก็ใต้ 3 จังหวัดนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมเรื่องวัฒนธรรมท่องเที่ยวในพื้นที่ และการท่องเที่ยวมิติศาสนา และภาครัฐก็บอกว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเขาดาวที่ไหนเนี่ยถ้าพบเห็น เฮ้ยจุดนี้มันเสี่ยงเนี่ยโอ้โหไม่มีการคัดกรองเลย คนก็แออัดเบียดเสียด ไหนบอกว่าจะต้องจัดแบบไม่แออัดมีการคำนวณประชาชน เจลแอลกอฮอล์ก็ไม่มีบริการห้องน้ำก็ไม่ล้าง แจ้งสายด่วนครับ 1111 เนี่ยภาครัฐจะได้ส่งเจ้าหน้าที่รถเร็วไปจัดการเลย